ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาตัดใบตองตามความต้องการของเรานะคะ ตัดใบตองนะคะ ตัดใบตองแห้งนะคะ ใบตองที่เรารีดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีลักษณะเรียบอย่างนี้นะคะ อ่ะ ตอนนี้มาดูวิธีการตัดกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็พับก่อนค่ะ พับมาสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ตัดทางด้าน บนก่อนนะคะ ด้านทางด้านอ่อนนะคะ ตัดเป็นปลายแหลมนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ประมาณว่าความยาวของเราดูตัวอย่างนะคะ ดูตัวอย่างอันนี้ก่อน ตัวอย่างของเราที่ตัดไว้แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ยาวก็ประมาณจากแหลมไปชนแหลม แหลมไปชนแหลมนะคะ ประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่ เซนนะคะ ประมาณนะคะ แล้วก็วัดไปค่ะ ประมาณนี้ อันแรกๆเรายังไม่แม่น เราก็กะด้วยเอาไม้บรรทัดมาวัดก่อนค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทั้งสองข้าง จากนั้นเราก็ตกแต่งข้างๆค่ะ ให้สวยงาม ให้เท่ากันนะคะ นะคะ อีกเล็กน้อยนะ ก็จะได้รูปอย่างนี้นะคะ ดูอันต่อไปนะคะ เราจะตัดทีละอันสองอันก็ได้นะคะ สุดแท้แต่ ถ้ายังไม่แม่นก็ตัดทีละอันก่อนค่ะ ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เซนนะคะ ความยาวนะคะ ความยาวจะวัดจากยอดแหลมด้านนี้ มาจดด้านนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้เล็กใหญ่นี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตัดไปทำอะไรนะคะ ถ้าเราจะห่อขนมลักษณะเล็กๆอย่างนี้เราก็ตัดประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าใหญ่เราก็กะเอาค่ะ นะคะ ปลายแหลมอย่างนี้นะคะ สองด้าน ตกแต่งด้านข้าง ให้สวยงามให้เท่ากันนะคะ เพราะว่าใบตองที่เราฉีกเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะคะ เราก็มาใช้กรรไกรตัดนะคะ ประมาณนี้ ดูอันต่อไปนะคะ แต่ถ้าเราชำนาญแล้วเราก็จะสองอันก็ได้ สามอันก็ได้ พับค่ะ พับครึ่งนะคะ ตัดค่ะ ตัดสองข้างซะก่อน แล้วค่อยมาตัดข้างค่ะ ตัด ตัดปลายทั้งสองข้างก่อน และข้างๆก็มาแต่งทีหลังนะคะ ตกแต่งได้ค่ะ ค่ะ ก็วางเรียงเอาไว้นะคะ เดี๋ยวตัดให้ดูใหม่อีกสักอันนะคะ อันนี้สวยนะคะ ตัดปลายค่ะ ใบตองที่เราฉีกมาเราจะต้องฉีกเหลือๆนิดนึงนะคะ เพื่อว่าเอาไว้สำหรับตกแต่งค่ะ เพื่อให้ห่อขนมของเราสวยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใบตองแห้งเนี่ยนะคะ มันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ใบตองแห้งเนี่ยจะมีลักษณะหอม กลิ่นเขาจะหอมนะ เมื่อไปห่อขนมนะคะ เมื่อเราห่อขนมเนี่ยใบตองเราก็จะหอมด้วยถ้าเราดมอย่างนี้นะคะ ใบตองจะหอมมาก ตอนนี้ถ้าถามว่า ใบตองที่เราทำมาเนี่ยเราจะไปห่อขนมอะไรได้บ้างนะคะ ใบตองที่เราตัดมาแล้วก็ห่อขนม เช่นขนม จ่ามงกุฎนะคะ ก็จะห่อด้วยใบตองแห้ง หรือ หรือเราจะไปห่อขนมข้าวเหนียวแดง หรือกะละแม หรือข้าวเหนียวแก้วก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ทำนะคะ ใบตองแห้งของเราวันนี้นะคะ ก็สำเร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะ การตัดและก็การนำมาไปใช้นะคะ ใช้ได้หลายแบบนะคะ สุดแท้แต่ จะไป ความต้องการของเราจะทำอะไรก็ ก็ได้แต่ให้มันเหมาะสมกับขนมที่เราจะทำนะคะ ขนมบางอย่างไม่เหมาะกับใบตองแห้ง แต่ขนมบางอย่างเหมาะกับใบตองแห้งนะคะ อ่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ใบตองแห้งของเราก็สำเร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะ การตัดใบตองเพื่อทำขนม เช่นขนมจ่ามงกุฎดังที่กล่าวไปแล้วนะคะ แต่ถ้าใครสนใจที่จะไปดูการทำขนมจ่ามงกุฎของเรานะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ เอ่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ใบตองแห้งนะคะ ใบตองแห้ง ของเรานะคะ วันนี้ก็สำเร็จเรียบร้อย สวัสดี <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ หอมค่ะ ใบตองแห้ง